ครับกะ สวัสดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับเนาะ ลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็พามาสิดเบ็ดนะครับ นี่ครับผมหมายข้างทางครับผม เบ็ดปลาเข็งครับ นี่นะครับ เบ็ดปลาเข็งครับผม ที่ลงข้างทางนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ ลงไกลๆนะครับเนาะ บรรยากาศดีครับมื้อนี้บ่แดด แดด แดดสิลงแดดจักหน่อยนะครับเด้อ พี่น้องไปนะครับข้างทาง พื้นที่ส่วนบุคคลครับ เดี๋ยวผมสิตัดตอนมันกินให้เบิ่งเด้อครับเด้อ นะครับเอาแล้วเอาแล้วช่างเขตดึงไหมช่างเขต ดึงเนี่ย ยังว่า เนื้อกับเป็นลูกชิ้นนะครับ เนื้อลูกชิ้น ข้างทางนะครับเนาะ ฟังนี่เขาเจ้าก็ แม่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  ยังวะ เพื่อนเขาเจ้าก็ได้ไปหลายอยู่ครับเก่งเป็นร้อยครับ อืมกินดีครับตอนมันหื้อยากขึ้นนะครับเนาะนี่ครับ ลาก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 เขาปลามาด้วย ยิงหน่อยครับผม อุ้ย ลากเขาปลาอ๋อเนี่ยครับได้แล้วได้แล้ว นี่ครับปลาเข็งหน่อยนะครับเนาะ สิบบาท ยิงหน่อยนะครับเนาะ กำลังไฟป่า ลากลากเขาปลาดิ มันมาทางเรือด้วย มาจับ สต็อปไปก่อน โอ้ตัวนี้ มาแล้วนะครับเด้อลากแล้วลากแล้วลากแล้ว ลากแล้วนะครับผม มันลากแล้ว มันสิลากอีกแล้ว ลากไปจังหน่อยครับผม ว่ามันเนื้อไปแล้วล่ะ ลากไปแล้วลากไปแล้ว ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว ปลาดึง ลาก ลาก ลากไปแล้วลากไปแล้วลากไปแล้ว อ้าว มันปลด เนี่ย ไปไปแล้ว ไปนอนบางหลังนั้นดึงกันไม่รู้มันหลากแล้วอะ นี่ครับเหยื่อที่ผมใส่ก็ เป็นลูกชิ้นนะครับเนาะ ลูกชิ้นนะครับเข้ากับเบียร์ออกมาจากหน่อยนะครับมันสิเละจังหน่อย ประมาณนี้แล้วก็เอาลงเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ไม้ก็ ตัดหญ้านะครับ ฟังคุณเข้าเจ้ากระซิบแล้วครับเดี๋ยวเข้าเจ้าขึ้นละ โอเคครับติดตามครับผม ตรงนึงนี่มันหลากแล้วนะครับเนาะ ไปทาเบิ่งไหมครับ โอ้ยอย่างวะ นี่ครับ ผ่านนนครับผ่านนน ลมอาจจะแห้งเลยนะครับเด้อ มันก็บรรยากาศครึมๆครับผม ครับ มึงไปไหน
แต่ก็ไม่
เนี่ยไม่กูพี่มึงไปไกลๆเนี่ย นี่ครับปลาปลาเริ่มดึงแล้วครับผม ขออภัยน้ำเด้อครับเด้อลมอาจจะแห้งได้จังหน่อย อาจจะไม่ได้ยินเสียงคนเว้านะครับเนาะ ธรรมธรรมดาแหละครับผมมันอยู่ข้างทาง นะครับ นี่ครับปลาตอดแล้วเด้อครับเด้อ นะครับติดตามต่อไปครับผม แล่นแล้วครับแล่นเข้าป่าหญ้าไป แล่นไปแล้วแล่นไปแล้ว เข้าป่าหญ้าโอ้บ่ถือครับผม เออเหงื่อเบิดครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมใส่เหงื่อก่อน ครับครับครับถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับผม ถึงแล้วครับเด้อ เหงื่อเบิดแล้ว ปลาเข็งมันตัวน้อยนะครับมันก็กินยากได้จักหน่อย แต่เมื่อวานนี่มันแดดครับผมมันเพิ่นว่ามันกินดีเนาะ มันได้เป็นร้อยร้อยโตพุ่นครับผมปลาเข็งเมื่อวานนะ ครับหลังนั้นหลังนั้นเอาแล้วครับหลังนั้น ลากแล้วครับลากแล้วลากแล้ว ครับหลังนี้ก็ตอดนะครับเด้อ แต่ว่าหลังนั้นมื้อนึงนี่มันลากครับผมผมว่ามัน มันเหงื่อเบิดแล้วครับเพราะว่าปลาเข็งมันตัวน้อยครับ เข็งหลายแฮงครับผม ผมเบิ่งหลังนี่ก่อน กินครับเอาไว้ ขนมปังมาอ่อยเพิ่นเอาขนมปังมาอ่อยครับ อืม เกือบไปแล้วครับผม ลุ้นกันไปยาวๆนะครับเนาะคลิปนี้อาจสิยาวเด้อเด้อ ก็โดนๆเทื่อผมจังสิได้มีโอกาสหาอยู่หากินครับผม บ่ได้หาหาซุมื้อนะครับเนาะ หาแต่อยู่กรุงเทพกรุงไทย นี่ครับไม้ บรรยากาศดีมื้อนี้ ก็ บ้านเราก็ลมวีวีครับผมแต่อันนี้ผมอยู่กรุงเทพเนาะครับเนาะ บ้านเราก็อากาศหนาวแล้วครับต่างจังหวัด สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สิรู้ดีครับผม ครับแหบอีกแล้วแหบอีกแล้ว แหบแหบจั่งซี้ล่ะครับผม แหบดีแท้ๆแต่ว่าหากบ่ติดครับผมติดยาก เพราะว่ามันบ่แดด ครับเอาเอาขนมปังอ้อยมันเนาะครับเนาะ ลากแล้วลากแล้วโอ้ ลากแล้วครับลากแล้วลากแล้วลากแล้ว อืม คันเราถือเบ็ดจ่อไว้จั่งซี้นี่ บ่แหบครับบ่ลากบ่นี่มันลากแล้วมันลากแล้วโอ้บ่ถืกครับผม โอ้ยอิหยังวะ อืมเอาไหมเอาไหมครับเอาไหม มันก็มันก็แหบแหบอยู่นะครับ แหบแหบจั่งซี้ล่ะครับแต่ว่าหากบ่กิน แหบดีแท้ ติดตามกันครับผม ว่ามันติด ติดติดแล้วครับ ดึงแห้งครับ แม่นแล้ว ครับผมมันบ่คือเดี๋ยวผมจะย้ายไปฝั่งครับผมเขาเจ้าติดอยู่ฝั่ง มื้อเช้ามื้อเช้านี่มันกินดีนะครับแต่ว่าเขาเจ้าเอาข้าวมาเกือมันเนาะครับเนาะ เอาข้าวมาเกือแล้วมันมันอิ่มข้าวครับผมฝั่งนั้น แต่ว่าเขาเจ้าก็ติดอยู่ครับฝั่ง ผมก็เลยลอง ย่างมาติดฝั่งนี้เบิ่ง ที่แรกก็กินอยู่ครับ กินอยู่แรกๆ ไปเอามา มัน งูผัก ผักบุ้งยังบ่ได้กินครับ ก็เลย ลืม เพิ่นยังบ่เข้ามา ครับผมลุ้นกันพี่น้อง ฝั่งมันก็มีเด้อ มันบ่เลิก ฝั่งมันเลิกครับผม ฝั่งมันสิเลิกกว่าแต่มันหักมันหักไปสอดกันอยู่ครับฝั่ง โอเคครับผม ไปยาวๆเลยครับเด้อ โอ้แดดฮ้อน แดดเริ่มสิออกแล้วนะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ร้อนจักหน่อยแต่ว่าก็ไคแดดแต่ยามลมมาครับผม เอาลุ้นกันเบิ่งลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเด้อ สิดึงแล้วนะครับ <laughs> ดึงแล่นดึงแล่นพุ่นนี่ เบิดอีกล่ะ มัน